สวัสดีครับ สารพันพัฒนาขอเชิญชวนทุกท่านมาเปิดโลกของน้ำผึ้งกันครับ โดยเฉพาะน้ำผึ้งชันโรงบูโด ซึ่งเป็นน้ำผึ้งที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ ราคาสูงด้วยคุณประโยชน์ที่มากกว่าน้ำผึ้งชนิดอื่น พบในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศ อย่างที่จังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ครับ ด้วยพื้นที่แถบเทือกเขาบูโด หยาดน้ำที่สร้างความชุ่มชื้นแก่ผืนดิน ก่อเกิดน้ำผึ้งหยดแรก แห่งการเริ่มต้นเลี้ยงผึ้งชันโรง นายมูฮัมหมัดซัมสุดินเซนมาศชาวอำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เห็นชันโรงตามธรรมชาติ อาศัยอยู่ในกล่องเก็บของข้างบ้าน จึงเกิดความคิดที่จะเลี้ยงจนทำเป็นอาชีพเสริม และเริ่มศึกษาความรู้เกี่ยวกับชันโรง พร้อมกับทดลองเลี้ยงและขยายผลเพิ่มขึ้น จนสามารถสร้างรายได้ และผลผลิตที่มีคุณภาพจากน้ำผึ้งชันโรงครับ เรามาดูน้ำผึ้งแต่ละชนิดกันครับ ว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ชนิดแรกคือน้ำผึ้งป่า เป็นน้ำผึ้งที่ได้มาจากผึ้งพื้นเมือง เช่นผึ้งหลวงผึ้งโพรง และผึ้งมิ้ม เป็นน้ำผึ้งจากเกสรดอกไม้รวม ไม่สามารถแยกชนิดของพืชที่ผึ้งไปเก็บน้ำหวานมาได้ มีความชื้นสูง ชนิดที่สองคือน้ำผึ้งเลี้ยง น้ำผึ้งที่ได้นั้นสามารถควบคุมคุณภาพได้ และสามารถจัดสรรให้ผึ้งเก็บน้ำหวานจากพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง เช่น น้ำผึ้งลำไย น้ำผึ้งลิ้นจี่ น้ำผึ้งสาบเสือ และน้ำผึ้งชันโรง เป็นน้ำผึ้งที่มีความชื้นน้อย สำหรับประเทศไทยก็ไม่ธรรมดาครับ ปัจจุบันไทยเป็นประเทศที่มีการเลี้ยงผึ้งในระดับอุตสาหกรรม ผลิตน้ำผึ้งมากเป็นอันดับที่ สามสิบหก ของโลก และเป็นอันดับสองของอาเซียน รองจากเวียดนาม โดยไทยผลิตน้ำผึ้งได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบ ตัน มีเกษตรกรผู้เลี้ยง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ราย จำนวนรังผึ้ง สามแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ลัง เก็บน้ำผึ้งจากดอกลำไย ลิ้นจี่ งา กาแฟ ทานตะวัน และสาบเสือได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสาม ตัน มีการส่งออกน้ำผึ้งไปยังประเทศต่างๆ เช่น ไต้หวัน สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย แคนาดา และจีน จำนวนเกือบ แปดพัน ตัน คิดเป็นมูลค่ามากกว่า หกร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังสามารถผลิตไข่ผึ้ง เกสร และนมผึ้งเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วย จากการสำรวจชนิดของชันโรงทั่วโลกพบว่ามีมากกว่า ห้าร้อย ชนิด สำหรับประเทศไทยมีชันโรงประมาณ สามสิบสี่ ชนิด เป็นสัตว์ตระกูลผึ้งเหมาะแก่การเลี้ยงในสวนผสมผสาน ทั้งพืชสวนและไม้ผล เวลาที่ชันโรงตอมดอกไม้จะเก็บเกี่ยวเกสรจากดอกไม้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บน้ำหวานจากเกสรไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แตกต่างจากผึ้งทั่วไปที่จะเก็บเกี่ยวน้ำหวานไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเกสรไปเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้น้ำผึ้งชันโรงมีสารพฤกษเคมีหลากหลายชนิดมีผลในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อโรค เพิ่มภูมิคุ้มกัน จึงทำให้น้ำผึ้งชันโรงเป็นน้ำผึ้งที่อุดมคุณค่าทางอาหารและยามากกว่าน้ำหวานจากผึ้งทั่วไป อย่างที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงชันโรงเพื่อการอนุรักษ์และส่งเสริมอาชีพแบบวิถีเศรษฐกิจพอเพียงตำบลยี่งออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตซึ่งจุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงชันโรงควบคู่กับสวนลองกองซึ่งแซมด้วยกาแฟโดยมีพื้นที่ปลูกลองกองจำนวนหนึ่งไร่ต่อชันโรงสี่สิบกล่องสามารถสร้างรายได้ปีละ สามแสน บาทจนเกิดการจัดตั้งกลุ่มผู้เลี้ยงชันโรงจำนวน สี่สิบห้า รายในพื้นที่ ห้าสิบ ไร่จำนวนชันโรง สองร้อยห้าสิบ กล่องเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากน้ำผึ้งชันโรงบูโดของนราธิวาสแล้วเรายังสามารถหาซื้อได้จากแหล่งอื่นๆเช่นน้ำผึ้งชันโรงสงขลาน้ำผึ้งชันโรงภูผาจังหวัดสมุทรสงครามและน้ำผึ้งชันโรงคุราบุรีจังหวัดพังงาเป็นต้นครับ
แบรนด์ของเราชันโรงบูโดยี่งอ ตอนนี้ก็มีการสร้างเครือข่ายเป็นลักษณะชันโรงบูโดบาเจาะ ชันโรงบูโดสีคีริน
ก็คือสานต่อไปยังอีกอำเภอหนึ่ง
ใช่ครับ ซึ่งเราจะชูจุดเด่นเกี่ยวกับระบบนิเวศที่ติดกับเทือกเขาบูโด จะบ่งบอกถึงที่มาของน้ำผึ้งของเรา ชันโรงมารวมกันเป็นชันโรงบูโด
มันเป็นอาชีพที่ว่าไม่ต้องไปดูแลอะไรครับผมก็เลยมามีรังก็ประมาณนี้ก็มาตั้งรังก็เขาก็จะมาเข้าเองประมาณนั้นครับผมเป็นอาชีพเสริมชนิดหนึ่งของผมเลยครับผม
เรียกได้ว่าชันโรงเป็นเหมือนผู้ช่วยเกษตรกรตัวจิ๋วช่วยเพิ่มรายได้เพิ่มความสมบูรณ์ทางธรรมชาติสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งอย่างชันโรงบูโดยี่งอที่ใครก็ล้มได้ยากเพราะไม่เคยคิดที่จะหยุดพัฒนาเป็นแบบอย่างที่ดีในการยกระดับวิสาหกิจชุมชนครับ สนับสนุนโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห้ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร